กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมสองหนุ่มผจญภัยแดนสตรีมนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษสองคน ไหนลองแนะนำตัวหน่อยสิครับ
นี่คือไอเด็กเตี้ยแนะนำตัวแนะนำตัว
โอเคเหมือนเขาจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ งั้นให้
โอเคงั้นเราเข้ากันเลยดีกว่า
คนนี้แนะนำก่อน แนะนำตัวหน่อยสิครับ
วันนี้คือพี่ใหญ่ใจดีของเรานะครับแต่
พี่ใหญ่หนวด
ผมชื่อมิกกี้เรียกว่า
ไม่เก่งมาก
<laughs> นั่นแหละครับ ตามนั้น
คุณแล้วอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องทำในบ้านหลังอ่ะ
แขกรับเชิญคนนี้อ่าอีกคนที่ไม่ได้แนะนำตัวข้ามไปชื่อ ชื่ออะไรครับ กลับมาถามอีกรอบ
ก็
เอเชียค่ะ
โอเค
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาทำ
นี่เบาโทนเสียง
ผมจะ
เบาโทนเสียง เบาโทนเสียงโอเคไปเลยครับ quest วันนี้เราต้อง
เราจะไม่
quest วันนี้ต้องหากระดูกของผี แล้วก็ต้องไอ้นี่ เช็คว่าผีเป็นผีอะไร แล้วก็หาผีด้วย อี เอ็ม เอส
แล้วก็หาผีด้วยเทอร์โมมิเตอร์แล้วก็ผีตัวนี้ชื่อว่าลินดาเบเกอร์เป็นผีสัญชาติอเมริกา
ผีตัวนี้ชื่อ ลินดาเบเกอร์เขาตายในบ้านด้วยสาเหตุ เอิมเหมือนจะมีโจรขึ้นบ้านนะครับ
เดี๋ยวอันนี้คือเรายังไม่สามารถระบุได้ครับคุณเปิ้ลอันนี้
ไม่อะอะอะมันเป็นข่าวอะครับ
ไม่เพียงพอที่เราใช้
เมื่อนานมาแล้วอย่างนี้ครับ
คุณเปิ้ลครับเปิด อี เอ็ม เอฟ นะ
ครับ ครับ
ผมขอเปิด
โอเคครับ
เราจะไปเช็คที่ชั้นสองก่อนผมขออนุญาตเปิดเกมแล้ว
ได้ครับไม่เป็นไร
นี้ผมไม่ ขอเปิดเกมแป๊บนึงอย่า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 เพิ่งรีบกัน
เดี๋ยวผมลองเช็คห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะ
คุณเบิ้ลครับผมคือตอนนี้คุณเบิ้ลอยู่ไหน
อยู่ชั้นสองครับกำลังจะไปตรงห้องอีกทางครับ
ตอนนี้เหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้วก็แบบโอเคเป็นเอเชียอยู่
ผมมาห้องคอมนะครับ เหมือนห้องคอมจะไม่มีอะไรนะครับ
เพราะเขาไม่มีอะไรงั้นเราต้องเดา
โอ้พี่ใหญ่มิก
ถามว่า
มิกกี้มิกกี้เมาส์ของเรานะครับ
ตอนนี้ ผมอยากจะบอกว่าคุณลืมเปิด อี เอ็ม เอฟ หรือเปล่า
เปิดอยู่ครับ
ไม่กลัว
เปิดตลอด เหมือนเราต้องลองไปเช็คชั้นล่างดูนะครับ ผีไหมครับ
ไม่ควรเลยไม่เชื่อ
อืมผมเอ้ยผมเจอกระดูก ผมเจอกระดูกครับคุณแก๊ป คุณแก๊ปผมเจอกระดูกชั้นล่าง
เอ่อ อี เอ็ม เอฟ เด้งนะครับ อี เอ็ม เอฟ เด้ง
ไม่เด้งครับ ไม่เด้ง มีแค่กระดูก
อ๋อแป๊บเราลองสำรวจไอ้กระดูกเราอยากเก็บหรือเปล่าว่ามีใครเอา crucifix มาค่ะ
อาจจะทำให้ผีโกรธได้ครับ ถ้าเราไปเก็บกระดูกครับ
เฮ้ย
แต่ว่าตอนนี้นะครับ สถานการณ์แบบนี้
เฮ้ยอย่าเข้ามา
เปิดก่อนแล้วกันแบบนี้เราทุกคนเราได้นะ
เฮ้ย
เอาเราเอาเราทุกคนเข้าใจตื่นตระหนกเข้าใจตื่นตระหนกเรา
ทุกคนอย่าตื่นตระหนกนะครับ เงียบเงียบเข้าไว้ครับ ฟังเสียงให้ดีครับ
โอ้ยไม่ได้ผ่านไป ซึ่งตอนนี้เรา ก็ค่อนข้างแย่เพราะว่าบางทีพวกเราควรออกไปเตรียมอะไรบางอย่าง
เราคุณแขกรับเชิญเอเชียครับ ออกไปเช็คให้หน่อยครับ
ใช่ครับคุณเอเชียออกไปที่ไหนครับ Lady first ครับงานนี้ยังไงก็ต้อง lady first ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับคุณมิก
เอาไปยังครับคุณเอเชียไม่เอา ไม่คุณเอเชียจังหวะนี้ก็ต้อง lady first ใช่ไหมล่ะครับพวกผมเป็นสุภาพบุรุษพวกผม
มาผมเองมา
พวกผมคงไม่ออกจาก
ฮัลโหล
เป็นผู้ใหญ่ใจดีหรอกแล้วงั้นเราก็ต้องออกตั้ง
เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
เอาละเอาละ นี่คุณเรื่องนี้นะครับที่
โอเคครับ ผมออกมาแล้ว
คุณที่เมาครับคือแบบตอนนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมของก็อยู่ที่ใส่จุดเทียนให้
ค่าสติทุกคนจะยังไม่ต่ำมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คในบ้านให้ก่อนนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมกับคุณเพื่อนจะเข้าไป
คุณแก๊ปตามมาเลยครับ ส่วนแยกกันคนละสองทางครับ แยกกันสองคนละกลุ่มสองกลุ่มครับ คุณมิกกับคุณเอเชียไป เอ่อชั้นใต้ดิน เอ้ย ไปเช็คชั้นใต้ดินครับ ยังเช็คไม่หมด
เอ่ออยู่กับปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยวผมเช็คห้อง ชั้นกลางให้นะครับ
ฮัลโหล
เอ้ย ห้องนี้ อี เอฟ สองครับ ห้องนี้ อี เอฟ สอง
ห้องนี้ เอฟ ของ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณ ใช่ครับคุณแก๊ป
เฮ้ยเจอกระโหลก
คุณขี่ครับคือแบบอ่า คืออ่าใช่
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามา
ว้าว
ทำอะไรทำอะไรไม่
อย่าอย่าเข้ามาคุยมากันเขนอย่าเข้ามา
ผมผมผม
เฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ย
หลุดแล้ว หลุด หลุด
เอาเฮ้ย
เราผมไม่ได้คิดเองใช่ไหม
หลุดไม่อยู่แล้ว
มีใครอยู่กับผมบ้างเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวติดตามสถานการณ์ด้วยนะครับ
คุณคุณเบิ้ลกลายเป็นผีด้วยแล้วแบบ ผมเบิ้ลไปช่วยหน่อยนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ศพผม
ข้างนอกไม่มีอะไรนะวิ่งออกมาได้ข้างนอกไม่มีอะไรวิ่งออกมาได้
ผี ผีไม่สามารถไปข้างนอกได้ครับ ผม เออ เรื่องนี้ผมเอาไม้กางเขนมาดีกว่า กำลังจะวางสมุดเลย
อ่า
นี่ไง
แบบ
คือคืออยู่กับมึงไง
อ่าพี่มิกกี้เมาส์
ผีผีพังกระจกครับ ผีพังกระจก
มันกระจกอ่าพี่มิกกี้คือผมมีคำถามก็คือ พี่มิกกี้มีไม้กางเขนใช่ไหมพี่มิกกี้ตามผมมาได้หรือเปล่า
ได้มามา เฮ้ยคนเยอะหมดเยอะมาก
เหมือนผีจะเริ่มโกรธแล้วนะครับ เนี่ย เรายังไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ ไปเช็คอุณหภูมิห้องนั้นก่อนครับ เช็คอุณหภูมิ อี เอส ไม่ขึ้น
เฮ้ยไฟสีฟ้าอาตัวไปเอง
ไม่พร้อม ฮะไหนการเซลเฟ
ห้องขวามันเป็นไฟมันฟ้าเนี่ย
อี เอฟ แค่สามนะครับ ยังไม่ถึงห้า
ห้องห้องล่างที่ห้องล่างเป็นของกันโด
เช็คอุณหภูมิก่อนครับ เช็คอุณหภูมิคุณคุณแก๊ป
ได้ยินเสียง
ขอ
ไม่อยากเข้ามา
มีวิทยุด้วยครับ ปิดวิทยุก่อนครับ
วางวางไม้กางเขนหน่อยครับ จินดาเบเกอร์ตัวนี้มี spirit box ครับตัวนี้มี spirit box สอง
ครับครับ
เอ้ยอ๋อคุณเมย์
เฮ้ยเข้ามา
ปิดวิทยุดีกว่าครับ
ขอนิดนึงนะอันนี้ อาจจะเสียนิดนึงคุณเก็บไม้กางเขนหน่อยไม้กางเขนหน่อยถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยก็วางได้ทันที
P you cannot
เก็บเก็บไม้กางเขนหน่อยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าพวกเราตายกันแน่ๆให้วาง
กด G วางได้ทันทีนะครับ
อ่า
ไฟดับเมื่อไหร่ปุ๊บวางเลยเอาง่ายๆครับเฮ้ยมีน้ำเปิดครับคุณแก๊ปห้องน้ำมีน้ำเปิด
อ่า ช่วยเก็บไว้ ทำไมมีนะตอนนั้นผมขอ เดี๋ยวผมขอถามเขาก่อนนะคุณลินดาเบเกอร์เขาตายเพราะอะไร ลินดาเขาตายเพราะอะไร เป็น
เฮ้ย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 
อะไรครับ มีตัวรับมีตัวรับวางเลยวางเลยวางเลย
เฮ้ย
มี ghost orb นะครับ ตอนนี้ติ๊ก
ตัวรับมีตัวรับครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ เช็คหรือยัง
เรายังไม่ได้คุกเข้าใจนะ
เออ
อุณห
เอ่อพี่มิกกี้ครับ
อย่าบัง
อุณหภูมิสองนะครับ ยังไม่หนาว
เอ่อ พี่พี่มิกกี้ครับเราหยิบไม้กางเขนแล้วตามผมมาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราจะ
ได้
ไปปิดน้ำหน่อย ปิดปิดน้ำก่อนไหมครับคุณแก๊ปปิดน้ำก่อนไหม
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับอุณหภูมิเท่าไหร่
คุณแก๊ป
เสียงอะไร
ผีมาครับผีมา
วางไว้กัน
นั่นไงครับผีเดินมาแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ออกไว้ก่อนครับออกไว้ก่อน ผมขอรู้นะว่าโปรตุเกสกับอียุนมันต่าง
เดี๋ยวผม
อียุนคือความเยอะแล้ว
เดี๋ยวผมขอเวลาคุยนอกรอบกันสักครู่นะครับ
ที่อะไร เอาหน่อย
ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้พวกผมคุยอะไรกันเฉยๆ
เราจะไปเช็ครอย
มาครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเข้าไปในบ้านไปสำรวจอีกครั้ง ตอนนี้ผมเป็นสภาพวิญญาณนะครับ
ทางห้องสอง
ไม่สามารถทำอะไรได้ เช็คลายนิ้วมือหน่อยไหมครับคุณแก๊ป ลองเช็คลายนิ้วมือตามกระจก น้ำเปิดครับ ห้องโถงน้ำเปิดครับคุณแก๊ป
เดี๋ยวผมไปเช็คให้ครับ
น้ำเปิดสองที่เลยครับ ตอนนี้
ตอนนี้เนื่องจากที่ผมว่าเอาว่ายียนไปก่อนแล้วกันนะ
ไปเช็คลายนิ้วมือก่อนครับคุณแก๊ป
เอาสมุดไม่สมุด
โอ้ใช่สมุดครับ สมุดอยู่ที่ศพผมครับ
โอ้ยของคุณเบิ้ลอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ศพผมอยู่ข้างตู้ที่เราซ่อนกันนะครับ
เอาล่ะเราจะต้องไปเก็บกู้สัก เดี๋ยวถ้าของหายแล้วก็นะ
ผีไม่น่าขโมยไปหรอกครับ
สมุดเราเอาได้มาแล้วใช่ไหมพี่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่มิกกี้มาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวออม เอ้ยอย่างน้อยก็ต้องมีคนรอดคนพี่มิกกี้วางสมุดวางสมุด
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคไม่เขียน
เดี๋ยวแพนกล้องนะครับผมผมตุลาแป๊บนึง
ไม่เขียนนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นคนต้องเขียนอย่างแน่นอนจากการสันนิษฐาน ขอเจ๊อีกที
ให้ผีมันโยนน้ำหอมมาเลย
ไม่เขียนก็แย่แล้วไม่เขียนก็แย่แล้ว
มัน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 เขียนว่าอะไรเหรอครับ
มันเขียนเป็น อ่ามันเขียนเป็นอักขระเป็นรูป ตามตามผมได้เลยตามตามผมได้เลย
คุณ คุณแก๊ปทำไมคุณไม่ปิดน้ำสักทีเหรอครับ
ฮะ
ทำไมคุณไม่ปิดน้ำสักทีเหรอครับมันเขียนว่าบัตรครับมันเขียนว่าเลือดเลือด
คุณ ผมขอเป็น คนเก่งเดี๋ยวผมจะเก็บกู้กระดูก
ผีตัวนี้ค่อนข้างอาฆาตเลยนะครับเนี่ย
ห้ามตามมา ห้ามตามผม
เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนครับ
โอ้ยไปในสภาพ
ตอนนี้ผมกำลังภาพผมต้องแพนกล้องคุณไว้ครับคุณแก๊ป
เอาเลยไหมครับไหมข้างนอกมี ปลอดภัยหรือเปล่าครับ
ปลอดภัยครับปลอดภัย
อ๋อออกมาเลยครับภารกิจของเราเสร็จกันหมดแล้ว เราเดาผีกันเรียบร้อยกดตัวเจเป็นการเดาผีนะครับคุณเอเชีย
ผมขออนุญาต
เอเชียครับ
เออคุณเอเชียครับแขกรับเชิญเอิมคุณเงียบจังครับ
โอเคเราเรา น้องเอเชียแกเอ่อเป็นเด็กที่กวน ไปเรากลับกัน แล้วก็คำตอบคำถามที่พวกเราใส่
โอ้นี้นะครับ
ได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเริ่มเกมใหม่อีกทีนะครับ รอบนี้เหมือนเราจะเดาผิดกันนะครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับเกมเกมอะไรครับคุณแก๊ป
อ่า Specter ครับผมแล้วก็
ต้องเรียกว่าแมปสิ เดี๋ยว
จะเป็น
รอบนี้เราจะมาเอาคืนจากรอบก่อนนะครับที่เราทำพลาดไปผีที่เราเจอตัวนี้ชื่อว่าอะไรคุณแก๊ป
รอบที่สอง ผีตัวนี้ชื่อว่าจอห์นนี่เกรน
ครับเหมือน quest วันนี้เราจะต้องมีค่าสติต่ำกว่า
เรา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้องหยุดผีด้วยไม้กางเขน
เปลี่ยนการล่า ไป ตรวจสอบผีด้วยเทอร์โมมิเตอร์
อืมเดี๋ยวผมจะเอา อี เอ็ม เอส ไปนะครับกับอ่าแว่น ครับ
ใครจะคนเอา
เดี๋ยวผมเอาไปเองครับเดี๋ยวผมเอาไม้กางเขนไปเองครับ
ไป ไป
มาครับ เหมือนเราจะเจอ
ภารกิจของเรา
เหมือนเราจะเจอบ้านเหมือนทางนี้ที่เรามาจะเป็น โรงพยาบาลไหมครับคุณแจ๊บหรือเป็นโรงเรียน
ใครสักคนเปิดไฟฉาย
ต้องเข้าไปเช็คดูก่อนคุณคิดว่านี่เป็นบ้านหลังใหญ่หรือน่าจะบ้านหลังใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากเลยครับ
บ้านของเศรษฐีแน่เลยครับคุณคุณอะไรนะครับผู้ที่เรามาไอ้นี่ไขปริศนานี่
คุณเบิ้ลครับผม ไม่ คุณเบิ้ลกด ดี เอฟ เอฟ
ได้ครับได้ครับ เหมือนเขาจะเป็นคนที่มีตังค์นะครับ ช่วยอย่าปิดไฟด้วยครับ
คุณเอเชียตัวเสียงผีเลโก้เหรอครับ
ที่มีระดับ
อย่าบูลลี่
กระดาษกระดาษอะไรครับ คุณมิกคุณมิกอยู่ไหนครับชั้นล่างครับ
ดึงไปละ เลยข้างล่าง
คุณอย่าดึงมั่วนะครับมันเป็นการเรียกผีในบางที
ทันแล้วล่ะ
แค่ maybe มีคัทเอาท์ไฟตรงนี้ครับ โทษครับ
ดึงดึงไปแล้วตอนแรกมันนะ ดึงไปแล้ว
อ๋อเนี่ยผมก็เห็นครับ
อ๋อมันเป็นโน้ต
อืม
อะไรไร้สาระ
ไม่จริง ใช่ไหม
ใครจะไปกลัวผีเกมเลโก้กันล่ะครับ
นะหน้าเอเชียนะนะ เอเชีย หัวปีนะ นี่ จริง
เหมือนห้องนอนนี้จะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขอมาเช็คห้องนี้กันก่อนนะครับ เอ้ยเจอกระดูกครับเจอขา
ๆ
เจอเล็กครับเจอเล็ก
เราอย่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 าเพิ่งเก็บดีกว่าเราไว้ภารกิจสุดท้ายเลยก็มาเก็บ
สักคน
เดี๋ยวคุณเมย์มาที่กัน
เดี๋ยวแยกกันเดี๋ยวเดี๋ยวแยกกันสี่คนนะครับ
ไปทุกคน
แรกสำรวจ
มึงมี อี เอ็ม เอฟ
เดี๋ยวถ้าผมเจอผมจะเรียกครับแยก แยกกันไปดูความผิดปกติห้องมีรอยนิ้วมือครับ
เฮ้ยมีรอยนิ้วมือ
ติ๊กเลยครับ
ใช่
เหมือนนั่นนี้น่าจะเช็คไปแล้วไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไป
แค่ใครโกสด
ห้องพวกนี้ใครก็ได้ส่องไฟนะครับผมมองไม่เห็น
เฮ้ยอุ้ย มันยาวอ่ะ
เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับห้องนี้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
แค่เสียงนกเสียงกาครับ มั้งนะ
อย่างการ
แค่เมบีครับ เออไปชั้นบนกันเลยครับชั้นล่างกับชั้น อ่าปกติไม่มีอะไรชั้นล่างกับชั้นแรก
เนี่ยตรงนี้มีลายนิ้ว ใช่ปะเนี่ยไอ้นี่คือลายนิ้วมือปะเนี่ย
ไหนครับไหน
ไหนพี่
ในในห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เนี่ย
ใช่ชัดเจน
ใช่
ใช่เหมือนกัน
เลย
ไม่ไม่ต้องเอาไฟส่องเลยนะ
เจอกะโหลกครับ
โอ้ยตา
กะโหลกแท้ๆเลยครับ
อย่าปิดไฟมานะอย่าปิดไฟ อย่าปิดทีวีมัน ต้องกระโหลก
โอ้ยตานะตานะตานะ
กระโหลก
ห้องนี้ครับห้องนี้
เฮ้ย เนี่ย
ผีมาครับผีมา ผีมาผีมา ผีมา
มากลับบ้านก่อนกลัวก็กลัว
กลางอาณาเขต ดินแดนไม้กางเขน
แต่กูจะกลัวเลโก้ไม่เป็น
ขอขอไปข้างหลังดู
ใช่ครับ เช็ค ghost orb แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใครเดี๋ยวใครที่มีชื่อที่เช็คอุณหภูมิช่วยไปเช็คอุณหภูมิห้อง ห้องเมื่อกี้นะครับที่มันมี อี เอ็ม เอฟ สองครับ อี เอ็ม เอฟ สองถ้าเกิดตอนนี้ไม่ อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นครับ
ขอไปนะ
ว้ายว้าย ตกใจเวน ผีมันอยู่ดีพุ่งมาเลยอ่ะคุณ
อ๋อ
โอ้ตกใจ ผีมันอยู่ดีพุ่งมา ลอยมาจากไหนเนี่ยลอยทะลุกำแพงเลย
อะไรด่าใครอ่ะ
เนี่ย
มาไอ้แคทมา มา เท่าไหร่
ไม่ไม่ขึ้นอ่ะตอนนึง
มีเสียงด้วยฟึบ
ลบสี่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ลบสี่ลบสี่หนาวครับหนาว
หนาวหนาว
หนาวไข่แข็งเลยครับ
ลงได้ไอเย็น
เมื่อกี้
แต่อย่างมีออฟ
ผมโดนเต็มหน้าเลย
ใครมี motion แต่ไม่พูดทั้งคู่
เมื่อ เมื่อกี้ผมกำลังแบบกำลังเพลินๆเลยครับ
ตอนนี้โดนของแล้ว
ไม่ไม่ไม่ครับ อันนี้คือหนาวแล้ว ผมผีมาเมื่อไหร่บอกนะครับ
ไม่พูดก็ผมใจเย็นแน่นอน
ใครมีสมุดไหมครับ
ไม่โย
ใครมีสมุด
อ่ามันไม่เขียนถ้าไปตัวนี้ไม่เขียนตัวนี้ไม่
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวไปหยิบ motion ให้นะ
ได้ครับ
เฮ้ย
อะไรครับ
อะไรเหรอ
ไม่ ไม่หรอก
อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้ไฟเปิด
เราโดนผี
เอ้
เฮ้ยเจอกระดาษอีกแล้ว
ย
เจอกระดาษอีกแล้ว
อืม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 
ถ้าเป็นโยไกจะมี motion ถ้าเป็นไตเหยียดจะมี orb เพราะฉะนั้นคุณแม่ใส่ orb ไว้ตลอดเวลา
แป๊บนึงนะครับ
ไม่พูด
ผมเปิดไฟแป๊บนะครับ
ใช้ไปยัง
ผมไปสับคัทเอาท์ไฟมาแล้วครับ เหมือนผีเหมือน ผีจะปิดไฟนะครับ คัดเงา
เฮ้ยแม่งเข้า
มานะครับ ได้เวลาท้าทายขั้นแรกกันนะครับ
เออห้องนี้เป็นกระดาษ
ทุกคนครับ
อย่า
ผมจะท้าทายขั้นแรก
อย่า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 เพิ่งเก็บครับผมยังไม่วางโม
พลัง เอ่อล้น พวกคุณออกไปสำรวจเลยครับ แยกกันสองคน
เขียนเขียน เลย
พวกคุณไปกดขาหน่อยครับ ไปกดกระดูกขา
เราลงไป
ไม่คิดเลย กดเองเลยมา กดเอง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปด้วยครับผมไปด้วยอยากได้ อยากรู้ว่าไอ้
เดี๋ยวผมขอ ผมต้องดูสถานการณ์
ที่เมาส์ครับผม
ว่า
นะ
เฮ้ย
กดยังครับ
ไปด้วย
ไม่เกี่ย
อย่าอย่าอย่า
กดแล้วอ่ะหายไปแล้วอ่ะ
กดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมขอไปเช็คของแป๊บนะครับ
ใช่แล้ว
ค่าสติ พวกคุณเข้าไปสำรวจกันก่อนนะครับ
เฮ้ยไอ้บ้า
ไฟแช็กเอาไปจุดเทียน
โอ้ย เลยขึ้นเลยขึ้นหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาไฟฉายไปก่อนครับผมอยู่ในที่มืดเยอะเกินแล้ว
เดี๋ยวเราไปเก็บขาได้ลูกมากเลย
ไม่มี Ghost Orb ครับ ผมใส่ตลอด ผมใส่นะนะไม่มีนะครับ
ลอง ขา
ไม่มี Ghost Orb ครับสำหรับผีตัวนี้
ต้องไปเก็บขาก่อนหรือเปล่าเราไปเก็บขาก่อน
เดี๋ยวก็หา เดี๋ยวหา
มาที่นั่งตรวจจากตัวครับ
หา หาที่ซ่อนก่อนครับ หาที่ หาที่ซ่อนก่อน ถ้าเกิดเก็บขาไปแล้วจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
ก็เก็บไปแล้วนี่
เก็บไปแล้วเหรอครับ งั้นลองกลับไปห้องที่ผีอยู่ดีกว่าครับ
เราลบหลู่เรื่อย มันตีมาเรื่อย
ทีวีครับ ทีวี เหลือทีวี
ขอว่าโมเมนต์
ปิดทีวีครับ ปิดทีวี
ยาว
ปิดแล้ว
แล้ว
เหมือนผีตัวนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเฮี้ยนมาก
ที่อะไร ระวัง เป็นโลก แกท้าทาย
เย้เลย
<laughs>
เย้เลย
ยัดไม้กางเขนเลย
ท้าทายท้าทาย บักเลย
เราเหลือ มันไม่เขียนไม่พูด แล้วก็ไม่มี Ghost Orb เหรอ มันเฮี้ยน
ไม่ทำอะไร
ถ้ามันเฮี้ยนจะเหลือโยไคงั้นผมติ๊กโยไคไว้ก่อนนะครับ
ไม่เอาที่จริง
ไม่มีเลย ไม่มีครับผมพยายาม
เรายังเรายังไม่เจ็บเทียนกันเลยเรายังไม่เจ็บเทียน
เทียนแค่เพิ่มค่าสติครับ ไม่มีอะไร งั้นก็ผมเดาว่าเป็นโยไคก่อนนะครับ
ผมขอเดาว่าเป็นใจอ่ะ เพราะใจอ่ะเป็นแม่งกับบ้านสติ
ค่าสติพวกคุณต่ำมากเลยครับ ผมยังห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
แต่เรายังไม่ได้หยุดกัน อีกมันตีมันไม่ออก
เราต้องลบหลู่มากกว่านี้ครับ นี่ครับ เวลาของเรา
ฮะ
คนถือไม้กางเขนหายไปไหนครับ
ก็ ไร
ผีมันดับไฟแล้วครับ
ออกมาดิ ออกมาดิ ให้
ปล่อย
เฮ้ย
คุณ คุณกด G เลยนะครับ ถ้าเกิดมัน มีอะไรเกิดขึ้น กด G เลยครับ
เปิด เปิดทำเหี้ยอะไร
เอ้ยเป็นข้ามไป
ลบหลู่ลบหลู่
เฮ้ย
เรา
เยอะปิดแล้ว
นะ
เยี่ยมเลย ผมแบบยาว
ใจ
ทำไมตรงนี้มีรอยเปื้อนอีกเพิ่มอีกแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเป่า เฮ้ย แตก เฮ้ย
ตั้งรับครับตั้งรับ
มันอยู่ไหนครับเนี่ย
แผนสี่ด้าน
มันอยู่ไหน
ไม่ไม่ ไม่มาไม่มา
ผมอยากได้รูปมันอ่ะ
เป่าถึงผมแล้ว
ไม่ ไม่ไม่จะเลี้ยว เลยเนี่ย
<laughs>
ไม่แบบ
ก็อย่าทิ้งผมไว้ข้างหลังได้ไหม
เอิม
ไม่เห็นหน้ากลัว เนี่ยค่าตีผมต่ำมากเลย
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยแค่กินยาอ่อน ให้เตาไป
เฮ้ย ไอ้เพลง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เพลงขึ้นมา
ผี
ไม่รู้ต่อแล้ว
เฮ้ยนี่นี่ นี่ ไง
ได้รูปแล้ว
ไล่แล้ว ผีมันไม่เล็งคนที่อยู่คนเดียวแฮะ
โอ้
มันแล้ว
มาไปละมาไปละ
ตกแล้วโอ้ย
ไปละ
stamina หมด
ไปแล้วกู
เออเออเออ
ไม่อยากก็อยู่
แก๊ป ไปกันครับ
อ๋อนี่ไงสามคนสามคน มันสมองพอหมดแล้วเนี่ย แต่ในเวลา
<laughs> พวกสมองฟอ งั้น
บอก
เองเดาว่าเป็นตัวนั้นตัวมันชอบเล่นกับฆาตโยไคลักษณะนิสัยเป็นไง
โยไคเนี่ยจะ โยไคเนี่ยเป็นผีเรื่องญี่ปุ่น ซึ่ง มันจะ คอยล่าเราอยู่รอบๆมันจะอยู่ข้างเราตลอด มันก็จะขีดต่อไปฟ้า เอาง่ายๆคือยิ่งมันมันจะยิ่ง
อืม ตัวนี้มันก็ชอบปิดไฟนะครับ ชอบปิด
งั้นผมคอสเพลย์อ่ะอีกสองคนเอาโยไค
นะครับ ชอบปิดไฟเล่นเป็นชีวิตจิตใจ
โอ้
ตัวอะไรครับ
มันเรียกในหยัด
อืม เฮ้ยผีที่เล่นกับข้า
คุณสาม คุณตังด้วยยังไง
ได้ตังค์เป็นพันเลยเหรอครับ
เลย
และ
เยอะจังเลย
คุณตังสามสิบเล่นกับเพื่อนมันได้เยอะขึ้นหรือเปล่าครับ
ผมได้ตังมาสองพันสองร้อยสิบนะ สามตาเลยมีเรื่องแบบตั้งเรื่องเล่นไม่ไปยาวเลยสนุกมาก
มาครับ ตอนนี้ก็สองตาแล้วนะครับ ผีที่เราเจอมีผีอะไรบ้างครับ
ที่เราเจอตอนนี้ตัวแรกคือโอนิ ลักษณะนิสัยของมันคือมันจะเล่นกับเหยื่อก่อนล่า ตัวที่สองที่เราเจอก็คือไซยะ มันเป็นผีที่เล่นกับ
ก็ วันก็ตอนนี้ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับสำหรับประวัติของผีทั้งสองตัว เดี๋ยวตัดไปที่ขั้นตอนการเล่าเรื่องเลยครับ